เมื่อเร็วๆนี้สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดกิจกรรมนิทรรศการวิทยาศาสตร์การกีฬาในสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในสองภูมิภาคได้แก่ภาคอีสานที่จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิ และภาคใต้ที่จังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการออกกำลังกายขั้นพื้นฐานตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาและสร้างเครือข่ายความร่วมมือในสถานศึกษาโดยกิจกรรมประกอบด้วยการเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ห้า ด้าน คือด้านโภชนาการด้านการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านกิจกรรมทางกายแอโรบิกด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและด้านการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนอกจากนี้ยังมีการอบรมการใช้ระบบจัดเก็บและรายงานผลสมรรถภาพทางกายของกรมพละศึกษาสำหรับครูผู้สอน
วันนี้ที่กรมพละศึกษามา หนูชอบมากๆเลยค่ะ สนุกและอยากให้กรมพละศึกษามาจัดที่นี่อีก แต่ละฐานสนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้และกิจกรรมได้เอาไปทำ เล่นกิจกรรมได้ถูกต้องค่ะ
วันนี้สนุกมากครับ ผมอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกครับ เพราะว่าผมจะเอาไปใช้ในกีฬาแบดครับ ได้ใช้สมองแล้วก็ความรู้ต่างๆครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะพ่อแม่ผู้ปกครองส่งลูกหลานเข้าเรียนนะฮะความปรารถนาสูงสุดก็คือเรียนจบมีงานทำหาเงินได้เลี้ยงดูตัวเองได้และถ้าหากว่าสามารถดูแลพ่อแม่พี่น้องได้โอ้โหอันนี้ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะฮะและพอเราดูความหวังของพี่น้องประชาชนก็ต้องมาย้อนดูว่าอะไรจะเป็นคำตอบของตรงนี้ได้อาชีวศึกษาเป็นระบบการศึกษาที่น่าสนใจมากนะฮะ
ครับ
อย่างที่ท่านยศพลบอกว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะท่านดรนฤมลท่านมอบนโยบายอย่างไรบ้างคะท่านยศพลคะ
อ่าครับ ครับเข้ามาถึงท่านก็ได้พูดคุยในมุมของอาชีวะนะครับท่านก็ให้นโยบายในการที่จะ ปรับหลักสูตรมุ่งเน้นนะครับการเรียนการสอนรูปแบบเน้นสมรรถนะนะครับให้ตรงกับผู้ประกอบการหรือตลาดแรงงานอันนี้ท่านก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้พูดถึงให้เด็กเราเมื่อฝึกประสบการณ์ต่างๆไปแล้วเนี่ยนะครับจะได้มีสมรรถนะที่ตรงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่จะทำอย่างไรที่จะใช้อย่างที่บอกฮะ
ค่ะ
เอ ไอ อะไรเข้ามาก็ให้ปรับหลักสูตรเน้นสื่อการเรียนการสอนที่มันสมัยใหม่นะครับสอดคล้องกับการใช้ระบบดิจิทัล
ค่ะ
เอ ไอ ต่างๆและสิ่งสำคัญก็คือเน้นระบบทวิภาคีเน้นในการที่จะให้เด็กออกไปสู่การปฏิบัติงานจริงนะครับกับผู้ประกอบการ
นั่นหมายความว่าเด็กอาชีวะจะได้เจอกับพวกเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องยนต์แบบถ้าเป็นรถไฟฟ้าคุณก็เจอรุ่นใหม่ที่วิ่งกันในท้องถนน
อ่า ครับ
รถไฟฟ้าคุณก็ได้เจอกับกับรถไฟฟ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอคะท่าน
ถูกต้องฮะเราก็จะใช้สื่อการเรียนสอนผู้ประกอบการนะครับมีบิ๊กแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับที่เป็นเรื่องของสื่อการเรียนการสอนที่เป็นรูปแบบยานยนต์สมัยใหม่นะครับก็จะบางทีก็ให้ความอนุเคราะห์ในการเชื่อมโยงกันนะครับให้เด็กได้เรียนในขณะเดียวกันไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะครับ
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีก็เน้นในการที่ต้องพัฒนาครูด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า บางทีครูเองเนี่ยจบ
ครูก็ต้องล้ำกว่าเด็กนะคะอืม
ใช่ จบจากหลักสูตรเก่าๆมาไงฮะอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยครูช่างยนต์ก็จะระบบแก๊สโซลีน
ค่ะ อะฮะ
พวกน้ำมันเบนซินน้ำมันอะไรต่างๆยังไม่ได้อาจจะไม่มีระบบของยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่เข้ามา
ค่ะๆ
ตัวครูเองนี่แหละก็ต้องไปเรียนรู้กับผู้ประกอบการเหมือนกันเพื่อที่จะเอาความรู้
เห็นบอกว่ามีไปเมืองนอกด้วย
มีครับก็หลังจากที่จะนำเรียนต่อนะครับก็เน้นในการที่จะทำระบบเทคโนโลยีทั้งภายในและต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศอย่างเช่นยานยนต์สมัยใหม่ผมขออนุญาตเอ่ยถึงประเทศอย่างเช่นประเทศประเทศจีนอย่างเงี้ยเข้ามา
เหรอคะท่าน ค่ะ ค่ะ อืม
contact เข้ามาติดต่อกับทางอาชีวะนะครับแล้วก็มีการที่จะพูดถึงการจัดการเรียนการสอนในระบบยานยนต์สมัยใหม่นะครับก็นำเอาเด็กเราไปฝึกไปเรียนรู้ที่ประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ในระยะเวลากี่ปีกี่ปีว่าไปหนึ่งปีอยู่กับเราหนึ่งปีอย่างนี้นะครับแล้วก็เรียนรู้ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ทั้งที่ประเทศจีนหรือแม้แต่กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเมื่อผู้ประกอบการจีน
ค่ะ
มาลงทุนในประเทศไทยซึ่งก็เป็น
อ๋อ
connection ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
ค่ะ
และจริงๆแล้วกับจีนนะครับเรามีการจัดหลักสูตรทวีศึกษาสองร้อยสิบสาขาวิชา
โอ้โฮ
โอ้ซึ่ง
สองร้อยสิบสาขาวิชาเหรอคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับเราทำผ่านหน่วยงานที่เป็นผู้แทนของรัฐบาลจีนโดยก็อนุญาตเอ่ยถึงของ
อ๋อ
อยากขออนุญาตเอ่ยถึงครับมันมีท่านสมเด็จเจ้าคุณธงชัยเนี่ยก็ช่วยด้วย
ค่ะๆเชิญค่ะ อ๋อ
ท่านก็เป็นผู้ประสานงานต่างๆด้วยนะฮะ
ค่ะๆอืมเปิดโอกาสให้เด็กไทยเรานะคะอืม
ท่านก็สนับสนุน ใช่นี่พูดถึงจีนหรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ยทางอาชีวะเองก็ได้การประสานงานจากทางผู้ประกอบการจากประเทศฝรั่งเศส
Go Inter ว้าว
อ่าคือเราไม่เคยเปิดหลักสูตรนี้เลยแต่เราเปิดหลักสูตรใกล้เคียงก็คือตัวถังและสีรถยนต์
ค่ะใช่
ใช่ไหมครับแต่ขนาดนี้ที่เขาต้องการคือตัวถังและสีเครื่องบิน
ค่ะ ว้าวเครื่องบินเลยเหรอคะ
อ่า เครื่องบินครับแล้วเขาก็มาติดต่อเราก็ผ่านพูดคุยกันโดยที่จะนำเด็กเราเนี่ยไปฝึกภาคทฤษฎีภาคประสบการณ์ต่างๆที่สองประเทศเบื้องต้นจะไปไปที่ฮัมบูร์กเยอรมันแล้วก็จะมีการฝึกเกี่ยวกันทำทางตัวถังและสีเครื่องบินแล้วก็กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อหลังจากกลุ่มนี้ต่อเสร็จต่อกลุ่มที่สองจะไปที่ตูลูสฝรั่งเศสซึ่งจะเป็นบริษัทแม่ที่อยู่ตรงนั้นแต่บริษัทเนี้ยนะครับก็มีฐานประกอบการอยู่ในไทยด้วย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะๆ
ก็จะเป็นอีกสาขาวิชาหนึ่งที่ท่านออกมาเกริ่นในตอนแรกเอ้ย
อืม ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆไหม
โอกาสดีเยอะมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆอาชีวะยุคนี้ต่างจากอดีตเยอะอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่ เราก็เลยนำร่องขนาดนี้ นำร่องอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
อ่าเขามีลักษณะเด่นเป็น ซี วี เอ็ม อยู่ทางด้านตัวถังและสีรถยนต์แต่ต้อง apply เดี๋ยวเราต้องมาดูพอหลังจากเราเรียนรู้ร่วมไปแล้วปุ๊บ
อือฮึ
ก็ต้องมาจัดทำหลักสูตรหรืออาจจะทำเป็นรายวิชาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กเราได้เรียนและสามารถไปประกอบการได้
ค่ะๆ โอ้โฮดีแล้วนะเด็กไทยจะได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศรายได้สูงขึ้นด้วย
อืม ใช่ครับอันนี้เป็นนโยบายท่านรัฐมนตรีที่เน้นย้ำนะครับในการต่างๆซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่านเน้นย้ำมาหลายๆเรื่องทั้งที่บอกนะฮะทั้งเรื่องปรับหลักสูตรเน้นเด็กการเรียนฐานที่ประกอบการจริง
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
พัฒนาครูนะครับให้ตามทันเกี่ยวกับบริบทต่างๆที่ปรับเปลี่ยนนะครับรวมถึงอีกหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการศึกษานะครับให้เกิดความปลอดภัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นนโยบายท่านเป็นห่วงแต่สิ่งสำคัญเลยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องผลิตน้องๆเนี่ยอาชีวศึกษาออกมาเนี่ยแล้วตอบโจทย์ให้ตรงกับบริบทการพัฒนาประเทศนะครับ
ค่ะ ซึ่งในการตอบโจทย์ตรงนี้นะท่านผู้ชมว่าอาชีวศึกษาทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ปวช ปวสนะฮะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันได้ยินท่านเลขายศพลบอกว่าเรามีถึงปริญญาตรีและเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยใช่ไหมฮะมีพิธีรับปริญญากันด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับเราจะมีวันพระราชทานคือวันที่สี่สิงหาคมนะครับแต่จะมีวันซ้อมใหญ่อยู่วันที่วันนี้แหละครับวันที่เราออกอากาศเนี่ยสองสิงหาคมวันเสาร์ที่สองนี้ซ้อมใหญ่ตอนนี้การเรียนการสอนอย่างที่ท่านอนุมาถามนะครับอาชีวศึกษาเองเราก็ต่อยอดนะครับนอกจากปวช
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปวสแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วการต่อปริญญาตรีเนี่ยก็ต่อได้แต่ก่อนนี้ก็จะไปต่อในมหาวิทยาลัยหลักๆที่มีอยู่แต่ปัจจุบันเองอาชีวศึกษาเราก็มีการสอนจากปริญญาตรีเปิดสอนทั้งหมดยี่สิบสามแห่ง
ค่ะ ค่ะ คือเรียนยาวเลยปวช ปวสแล้วก็ปริญญาตรีได้เลย
อ่าแต่ปริญญาตรีอาชีวศึกษาจะมีลักษณะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ของเราหลักสูตรเราต้องเป็นปริญญาตรีต่อเนื่อง คือต้องมาจากปวช
อ๋อ
ปวส แล้วก็ปริญญาตรีเราจะไม่รับเด็กมมัธยมศึกษาปีที่หก
อืม อ่าเพราะเขาอาจจะไม่มีทักษะสายช่างอืม
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าที่เกิดปริญญาตรีของอาชีวะเนี่ยเกิดจากความต้องการของภาคผู้ประกอบการภาคเอกชนเพราะต้องการรูปแบบของ
ค่ะ
เทคโนโลยีปฏิบัติการหมายถึงถ้าเป็นวิศวะก็ต้องเป็นวิศวะภาคสนาม
ค่ะ ค่ะ
ลงสู่ภาคสนามได้อ่า
ทำงานได้จริงทำงานได้จริงทำเป็นเร็วอืม
ถ้าเป็นสาขาต่างๆเนี่ยสามารถปฏิบัติได้
อ๋อเขาเลยต้องการต่อเนื่องเพราะว่ามีทักษะมีพื้นฐานดีมาแล้ว
ต่อเนื่อง ใช่ทั้งรู้เครื่องยนต์รู้ที่อะไรที่เนี่ยนะครับก็เป็นสนามซึ่งเป็นปริญญาตรีเราก็คือทรบเทคโนโลยีปฏิบัติการ
อืมอืมเข้าใจค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่จบสายวิศวะจะเป็นวิศวกรรมบัณฑิตไม่ใช่
ค่ะค่ะ
เป็นทรบเทคโนโลยีปฏิบัติการสายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสายต่างๆจะเป็นรูปแบบนี้ก็จะเป็น
สายบู๊สายบู๊อืม
อ่าสายวิชาชีพมาเลยนะครับก็คือส่วนปริญญาตรีแล้ว
ค่ะค่ะ
ปีแต่ละปีเนี่ยนะครับอย่างปีการศึกษาที่จบมา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่จะรับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยวันที่สี่สิงหาเนี่ย
ปริญญาวันที่สี่สิงหานี้ ค่ะ
ก็จะมีนักศึกษาที่จบมาประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคน
โอ้ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
นะครับก็ก็พอสมควรนะครับ
อืมค่ะ
ในสาขาต่างๆและเราก็จะเป็นพยายามในการที่จะจัดการเรียนการสอนตามนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการอยู่แล้วที่บอกเรื่องของการที่จะให้การศึกษาต่อเนื่องบางทีเราก็จะไปให้เด็ก upskill reskill จากเด็กที่จบไปนั่นแหละบางทีทำงานอยู่ในสถานประกอบการหรือสถานที่ต่างๆก็มาต่อยอดการเรียน
ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อที่จะให้ upskill reskill อะไรใหม่ๆเข้าไปด้วย
โอ้โห
ที่มันปรับเปลี่ยนในสาขาวิชาชีพของเขานั่นแหละ
ฟัง ค่ะฟังท่านเลขายศพลพูดดิฉันไม่สงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไมคนจบอาชีวศึกษาไม่มีตกงานนะเพราะว่าคนที่เขาต้องการไปทำงานเนี่ยเขามาจองตัวกันได้เลยแล้วเขาก็มาบอกวิธีด้วยนะว่าต้องเรียนอะไรจะได้ไปทำงานกับเขาได้นะปิดประตูตกงานนะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าอาชีวศึกษาไม่ใช่ทางเลือกนะฮะทุกวันนี้เป็นทางลัดสู่อนาคตที่มั่นคงก็ว่าได้นะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะฮะใครที่มีปัญหาว่าจะให้ลูกหลานเรียนอะไรนะฮะวันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเลขายศพลมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะคะเที่ยง ยี่สิบ นาทีค่ะวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ